สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสมุทรคนค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับยายศิอีกแล้วค่ะมื้อนี้ยายศิสิพามากิน ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ มาซิมกันค่ะ Sticky rice met mango ค่ะ มาค่ะมา ชิมกันเลยค่ะ มื้อนี้อยากนึกกินของหวานค่ะ คนสิอ้วนไปหนาเนาะค่ะ ข้าวเหนียวมูน บักม่วงค่ะ แซ่บๆนะคะ มะม่วงหวานๆเลยนะคะ บอกค่ะ มะม่วงหอมหวานดีค่ะ แซ่บค่ะ ข้าวเหนียวกับเฮ็ดบ่หวานจัดไหมจ๊ะ เราทำไม่หวานจัดนะคะ เพราะว่ามะม่วงหวานอยู่แล้ว แซ่บค่ะ หมดจานเลย หมดค่ะ เนาะค่ะ จั่งใดกะยายศิฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ใบมะกรูดให้แหน่จ้ะ มักบ่มักกะกดไลค์เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ